สหายหลี่เข้ามาได้เลย สหายหยินฟังที่ข้าจะพูดสักแป๊บหนึ่งได้หรือไม่ เจ้าอยากพูดอะไรกันนะ เจ้านี่มันคิดที่จะทำอะไร ข้าเปลี่ยนมาฝึกวิธีดาบได้เพียงแค่ครึ่งปี ความรู้ความสามารถไม่อาจเทียบเท่ากับท่านได้ ศิษย์ทั้งในแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเฉวียน มีเพียงศิษย์น้องอูซวงเท่านั้นที่จะสามารถประลองดาบกับสหายหยินได้สูสี เจ้ากำลังพูดถึงหลู่อูซวงเหรอ ผู้หญิงท่าทองที่ฝึกวิถีดาบแห่งไทเฉวียนน่ะเหรอ นางเป็นเพียงศิษย์ผู้สืบทอดธรรมดาธรรมดาจะมาเทียบกับเจ้าและข้าที่เป็นองค์รัชทายาทได้เยี่ยงไร สหายหยินใจแคบเสียจริง กลยุทธ์ดาบของศิษย์น้องอูซวงอยู่สูงกว่าข้าอย่างแน่นอน หลี่ช้างหมิงถึงขั้นฝึกวิธีแท้จริงแห่งดาบได้แล้ว หากเป็นอย่างที่เขาว่ามาความสามารถของหลู่อูซวงจะอยู่ในระดับไหนกันนะ ไม่ได้การละไม่ง่ายเลยที่ฐานไถชิงเวียจะไม่อยู่ถึงตาข้าออกหน้าบ้างแล้ว จะแพ้การประลองต่อหน้าท่านประมุขไม่ได้เด็ดขาด สหายหลี่อย่ามัวแต่พูดถึงผู้อื่นอยู่เลย เจ้าและข้ามาประลองกันสักตั้งก่อนแล้วกัน เฮ้ย รับดาบไปซะ ฮะ นั่นนั่นคือ หลูซวง นั่นคือ จิตวิญญาณดาบหยินหยาง ถูกต้องจิตวิญญาณดาบหยินหยางเป็นการฝึกที่สูงที่สุดสูงกว่าวิธีดาบทั่วไปอยู่มาก เอ๊ะ ฮึบ ศิษย์พี่ลูศิษย์พี่ไม่เพียงแต่พัฒนาขึ้นไปอย่างมากแถมยังสวยขึ้นอีกด้วย หน้านิ่งๆของศิษย์พี่เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ในฤดูหนาวข้ารู้สวยจนคนตะลึง ศิษย์น้องหลูยินดีกับที่เจ้าสามารถบรรลุวิธีดาบขึ้นไปอีกขั้นได้ ขอบคุณศิษย์พี่เดิมทีอู่ซวงตั้งใจจะฝึกต่อไปอีกสักหน่อยแต่เพื่อจะไม่พลาดการประลองในครั้งนี้ก็เลยกลับออกมาก่อน องค์รัชทายาทหยินทำการศึกษาค้นคว้าวิธีดาบมาเป็นเวลาหลายปี อู่ซวงอยากใช้โอกาสในการประลองยศในครั้งนี้รับคำชี้แนะจากท่าน เยี่ยมไปเลยท่านทั้งสองฝึกเฉพาะทางวิธีดาบเช่นกันเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกันจริงๆ หลูซวงอายุอย่างน้อยก็สามารถฝึกจิตวิญญาณดาบยินหยางออกมาได้แม้ข้าจะทุ่มพลังทั้งหมดที่มีก็ยังไม่สามารถรู้ผลแพ้ชนะได้ วันนี้มีโอกาสสำคัญเช่นนี้ข้าจะไม่ยอมเสี่ยงแพ้เด็ดขาด ศิษย์น้องหลูนี่เป็นการประลองระหว่างองค์รัชทายาทนะเจ้าที่เป็นเพียงผู้สืบทอดธรรมดาเกรงว่าจะไม่มีคุณสมบัติพอที่จะประลองกับข้าได้ อ๋อพอดีเลย ท่านอาจารย์ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วว่าให้ศิษย์น้องหลูเป็นองค์รัชทายาทหญิงแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเชเวียน อะไรนะ ที่หลี่ช้างหมิงพูดมาเป็นความจริงกันหรือจริงแน่นอน ฉางเฟิงอูซวงถูกแต่งตั้งให้เป็นองค์รัชทายาทสำนักข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ยังไม่ได้เข้าพิธีแต่งตั้งอย่างเป็นทางการฉะนั้นนางประลองกับเจ้าไม่ถือว่าผิดกฎอันใด นี่นี่มัน เฮ้อหลูซวงจริงๆแล้วก็เป็นเพียงผู้ฝึกตนระดับเจียนตานแต่ฉางเฟิงอีกเพียงก้าวเดียวก็จะไปถึงขั้นทารกแล้วไม่มีทางแพ้เด็ดขาด ในเมื่อประมุขฉางเฉวียนพูดแล้วเจ้าก็ตอบรับประลองได้เลยอย่าทำให้คนอื่นดูถูกดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของเราได้ ฮะ เดิมทีกะจะเอาชนะหลี่ชางหมิงเพื่อเอาหน้าทำไมมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้ ศิษย์น้องหลู่งั้นก็เชิญเจ้าเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณศิษย์พี่หยิน ทั้งคู่สู้เขานะ ออกมา แม้เจ้าจะฝึกจิตใจของดาบยินหยางออกมาได้แต่ข้านั้นฝึกวิถีดาบมาเป็นร้อยปีแล้ว รับดาบไปซะ ตำราดาบจินหยวนขั้นแปด อูสวงยอดเยี่ยมมาก อะไรกันนะ ขั้นแปดเหรอเฮ้ยเบรกทำไมทำไมถึงได้กลายเป็นเช่นนี้ อย่า เออ เฮ้ เฮือเขาสุด ข้าข้าแพ้แล้ว ขอบคุณที่เอามือ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมไปเลย สมกับเป็นศิษย์น้องหลู่ของข้าเออฮะ หลูสวงนี่มันอะไรยังไงกันน่า แล้วเมื่อกี้นี้มันคืออะไรกันนะบอกข้ามา เดี๋ยวก่อนค่อยๆค่อยๆข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นตอนที่นางกักตนและฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตัวเอง น้อยแต่ก่อนหลูสวงก็เป็นแค่ผู้สืบทอดวิชาธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ต้องเป็นฝีมือของปรมาจารย์ลึกลับที่อยู่เบื้องหลังผู้นั้นเป็นนะ เขาหัวร้อนแล้วเขาหัวร้อนแล้ว <laughs> เฮ้ยคืนนั้นยาวนานนอนไม่หลับเลยฮะ ไม่ใช่พอท่านหญิงชิงเวียจะกลับไปสักหน่อย โห เฮ้ยลองดูหนังสือเล่มนี้ที่นางให้ข้าก่อนดีกว่า แต่หนังสือเล่มนี้มีชื่อเขียนว่ากินแกบเนี่ยนะ ทำไมรู้สึกเหมือนว่ากำลังโดนเหน็บแนมอยู่เลย หากอยากจะฝึกวิชานี้จะต้องทำเช่นนี้ก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ เอกเอกเอกเช้าแล้วเช้าแล้ว หืม เออเมื่อคืนมัวแต่ศึกษาหนังสือเล่มนี้จนดึกก็เลยเผลอหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว อาแต่ก็ยังดีที่อ่านจนจบเล่มแล้วนะ ท่านหญิงชิงเวีย ท่านหญิงชิงเวีย เห ท่านปรมาจารย์เย่ ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากสำหรับการต้อนรับที่ดีและคำชี้แนะเหล่านี้ชิงเวียจะจดจำไปตลอดชีวิต หากสักวันมีโอกาส มีโอกาสจะสอนข้าฝึกเซียนหากทำการสอนแบบถวายตัวจะไม่ดีกว่าเหรอ หากวันหน้ามีโอกาส จะมาเยี่ยมท่านอีกเหรอนี่มัน ชิ ช่างเถอะในเมื่อกลับไปแล้วขอลองวิชาที่นางให้ข้ามาหน่อยแล้วกัน โชคชะตาที่คาดไม่ถึงล่องลอยไปทุกหนทุกแห่งไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีวันแหลกสลาย ลมหายใจดาวเหนือล้อมรวมหยินหยาง หมุนวนแปดทิศ รุ่งอรุณของสี่ฤดู มีวันเริ่มและก็มีวันสิ้นสุดกำเนิดทุกสรรพสิ่งโคจรหมื่นลี้ เออเหรอ บนฟากฟ้าของหมู่บ้านเสี่ยวฉือ ทำไมจู่ๆฟ้าก็เปลี่ยนไปล่ะ นั่นสิเมื่อกี้แดดยังแรงอยู่เลยสายฟ้าน่ากลัวจริงๆ หืม เอ๊ะ นี่มันคือท่านจากฟากฟ้า จะว่าไปอยู่กับเจ้านายมาตั้งหลายปีแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าเห็นเจ้านายทำการฝึก เออฮะ นึกไม่ถึงเลยว่าข้าจะได้รู้สึกถึงคลื่นความร้อนเล็กๆน้อยๆไหลไปทั่วร่างกายหรือกำลังจะบอกว่าข้าสามารถทำการฝึกได้แล้ว เยี่ยมไปเลย งั้นก็มาอีกครั้ง เชื่อมต่อฟ้าดินมีวันเริ่มและก็ต้องมีวันสิ้นสุด กำเนิดทุกสรรพสิ่งโคจรหมื่นลี้ สมกับเป็นเจ้านายเพียงท่องคาถาง่ายๆก็สามารถเรียกทันจากสายฟ้าลงมาได้แล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้านายจะทำการสกัดสมบัติแห่งพิภพอย่างหินหุ้นหยวนได้ ฮะเป็นเช่นนี้นี่เอง พลังวิญญาณที่อยู่ในบ้านแห่งนี้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของการฝึกฝนของเจ้านายจึงต้องทำการสกัดหินหุ้นหยวน เสียดายที่มีหินหุ้นหยวนอยู่เพียงก้อนเดียวสำหรับเจ้านายแล้วไม่เพียงพอต่อความต้องการอย่างแน่นอนจะต้องทำอย่างไร นึกออกแล้ว <laughs> ข้าจำได้ว่าส่วนลึกของเขตต้องห้ามของเผ่าจิ้งจอกอสูรที่อยู่ในหุบเขาทางทิศใต้นั้นเหมือนจะมีสมบัติแห่งพิภพเช่นนี้อยู่เหมือนกัน <laughs> ได้เวลาข้าออกลงแล้ว วางใจได้เลยเจ้านาย เพื่อการฝึกอันยิ่งใหญ่ของท่าน ไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟให้ห่วงผู้นี้ก็จะไม่ย่อท้อ ฮะ ที่ท้า นี่ก็คือความรู้สึกของการฝึกนะเหรอ แต่ทำไมห้าปีกว่าๆที่ผ่านมาข้าถึงฝึกอะไรไม่ได้เลยล่ะแต่วันนี้จู่ๆกลับฝึกขึ้นมาได้ หืม นี่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงน้ำชาของข้างั้นเหรอทำไมเปลี่ยนสีไปล่ะ หรือว่า หรือว่าหนังสือกินแกบเล่มนี้ที่ท่านหญิงชิงเวียทิ้งไว้ให้ข้ามีไว้สำหรับผู้ที่ไม่มีรากจิตวิญญาณแบบข้า ฝึกโดยวิธีซึมซับพลังจากหินก้อนนี้ นะตอนดึก ต้องใช่แน่นะมันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆพระเจ้ายังไม่ทอดทิ้งข้าจริงๆ ดูเหมือนว่าจะมีคนทำอาหารและสามารถเข้ารับราชการได้ มีคนเล่นหมากล้อมและกลายเป็นเทพได้ ถึงขั้นมีคนเล่นเกมและสามารถเปิดฮาเลมได้ และข้าตั้งแต่ทะลุมิติมาห้าปีบาดนี้ได้พึ่งหินก้อนนี้ก้าวเข้าไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต แต่ว่าไอ้เจ้านี่มีแค่ก้อนเดียวนี่นะ แถมยังเป็นสิ่งที่ผู้เฒ่าเหอเป็นคนมอบให้ข้าอีกข้าจะแบกหน้าไปขอเพิ่มอีกก็คงไม่เหมาะ เฮ้ยทำยังไงดีนะ น่าโมโหยิ่งนักสถานที่แห่งหนึ่งในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเฉวียน ตาเท่าเหอฉางเฉวียนนั้นมีความลับอยู่เท่าไหร่กันนะ ท่านอาจารย์ เป็นข้าเองที่ไร้ความสามารถทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจอชิงขายขี้หน้า เฮ้ยแพ้ในการประลองในวันนี้ไม่ใช่ความผิดของเจ้า พลังของหลูสวงนั้นเกินกว่าที่ข้าคาดถึง ท่านอาจารย์ ไม่เป็นไรนะเด็กดี ไม่ร้องนะ ไม่ร้อง ท่านอาจารย์ ชิงเวียกลับมาแล้ว ก้า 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 ขออภัย ดูเหมือนข้าจะมาผิดเวลา ไม่ไม่ไม่ เจ้ามาถูกเวลาแล้วเหรอ ชิงเวีย เจ้าไปไหนมากัน เออ ตอนที่เรือเหาะบินผ่านหมู่บ้านเสี่ยวถือ จู่ๆข้าก็รู้สึกได้ถึงโชคชะตาบางอย่าง ก็เลยลงไปตะเวนหาดู โชคชะตาหรือ เจ้า เจ้าฝึกถึงขั้นทารกแล้วงั้นหรือ ว่าไงนะ เจ้าค่ะ ชิงเวียไร้ความสามารถนำหน้าศิษย์พี่หยินไปแล้วหนึ่งก้าว เฮือกระอักเลือดเลยกู <laughs> นี่เป็นเรื่องที่ดีที่อยู่เหนือความคาดหมายจริงๆ ชิงเวีย พรุ่งนี้ข้าจะให้เจ้าเข้าร่วมการประลองยุทธ เอาชนะหลี่ช้างหมิง รัชทายาทแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เช่าเวียน ข้าขอปฏิเสธ ว่าไงนะ ช้างเฟิง เจ้าออกไปก่อน ข้าจะพูดคุยกับศิษย์น้องของเจ้าต่อสักหน่อย ขอรับท่านอาจารย์ เฮ้ย ชิงเวีย ทำไมเจ้าไม่ยอมเข้าประลอง บัดนี้ข้าได้ก้าวเข้าสู่ขั้นทารกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหลี่ช้างหมิง รัชทายาทแห่งไทชเวียน หรือศิษย์น้องหลู่อูซวงนั้น พวกเขาล้วนแต่เป็นผู้ฝึกตนระดับจินตาน ชิงเวียเพียงใช้ระดับการฝึกฝนกดดันพวกเขาก็สามารถเอาชนะได้โดยที่ไม่ต้องลงมือแล้ว อีกอย่าง หากไทชเวียนยังมีไพ่ตาย หากชิงเวียเกิดแพ้ขึ้นมา ท่านประมุข ท่านก็จะอับอายจนถึงขั้นสูงสุดนะ ชนะก็ไม่ได้ แพ้ก็ไม่ได้ ท่านยังใจข้าประลองอะไรอีกงั้นเหรอ นั่นสินะ <laughs> ข้าอยู่มาเป็นพันปี วันนี้กลับถูกความกระหายในชัยชนะครอบงำเสียได้ เกือบจะเสียความเป็นตัวเองไปแล้ว เจ้าหนูนี้ไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วัน ไม่ใช่เพียงแค่ระดับขั้นก้าวหน้าขึ้นไปอย่างมาก ด้านจิตใจเองก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปมากเช่นกัน ดูเป็นกุลสตรีมากยิ่งขึ้น เจ้าหนูชิงเวีย เจ้าไปถึงขั้นระดับทารกแล้ว ข้าตัดสินใจแล้วว่าหลังจากจบการประลองยุทธนี้ จะประกาศให้ทั่วทั้งในแดนศักดิ์สิทธิ์เจอทิ้งทราบกันทั่วว่า อนาคตเจ้าจะเป็นผู้รับตำแหน่งประมุขนี้ไปเป็นอย่างไร ไม่ ชิงเวียไม่อาจจะทำตามที่ท่านสั่งได้ ว่าไงเนาะ ท่านอาจารย์ ตอนนี้ข้ามีเพียงความคิดแค่อยากฝึกฝน ทางด้านจิตใจอันบริสุทธิ์ให้สำเร็จ ยังไม่มีความคิดเกี่ยวกับตำแหน่งประมุขศิษย์พี่หยินต่างหากที่เป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุด ไม่กี่วันก่อน เจ้าไปพบเจออะไรมากันนะ ถึงขั้นทำให้เจ้าไม่ชอบตำแหน่งประมุขของข้าแล้ว ชิงเวียได้รู้จักกับปรมาจารย์ผู้เก่งกาจท่านหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ เจ้าได้พบกับปรมาจารย์ผู้เก่งกาจงั้นหรือทำไมรู้สึกว่าใครๆก็สามารถพบเจอกับปรมาจารย์ได้ มีเพียงข้าคนเดียวที่ไม่ได้พบเจอกับเขา รีบเล่าให้ข้าฟังสิคนผู้นั้นเป็นใครกันนะบัดนี้อยู่ในระดับขั้นใด ระดับขั้นข้าไม่รู้แน่ชัดทว่า ปกติแล้วปรมาจารย์เย่นอกจากเลี้ยงราชาอสูรปีศาจเฝ้าบ้านแล้ว ยังนำหินหุ้นหยวนแห่งพิภพมาทำเป็นสัตว์เลี้ยงน้ำชา สามารถใช้อุปกรณ์เซียนฉินเทียนอี้เล่นทำนองฮาวาฝัน ก็ไม่มีอะไรพิเศษอีกแล้วก็เออ เจ้าเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าไม่มีอะไรพิเศษงั้นหรือ หากปรมาจารย์ที่เจ้าหนูชิงเวียได้พบเจอ ก็คือผู้โสไร้เทียมทานที่เหอฉางเสวียนพูดถึง นึกไม่ถึงเลยว่าบนโลกใบนี้จะมีการมีอยู่ที่น่ากลัวเช่นนี้ อักขระเหล่านี้ยังคงเป็นสมบัติโบราณขั้นสูงสุดที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ตอนที่สร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเฉวียนขึ้น และบัดนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางของอาณาเขตป้องกันของหุบเขามาเนิ่นนานแล้ว หากตอนนี้นำระฆังทองแดงของสวีจือเทียนหม้อไม่ค่ารวมเข้าไปในศูนย์กลางของอาณาเขตรวมเข้ากับอักขระไทเฉวียน มีสมบัติโบราณสองชิ้นเป็นศูนย์กลางของอาณาเขต อาณาเขตป้องกันหุบเขาของข้าจะต้องไร้เทียมทานเป็นนะ ไอ้ตาเท่าสวีจือเทียนไม่พอใจที่จะต้องแพ้สมบัติโบราณให้แก่ข้านึกไม่ถึงเลยว่าจะใช้ยันอักขระปิดผนึกระฆังนี้ไว้ รอข้าใช้อักขระไทเฉวียนเปิดผนึกระฆังนี้ได้ก่อนเถอะ พรุ่งนี้จะไปเยาะเย้ยตาเท่าสวีสักหน่อย เฮ้ย จงไป อะไรกันนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะสั่นสะเทือนไปทั่วเลย เหมือนว่าจะมาจากทางตำหนักไทเฉวียน เกิดอะไรขึ้นกันนะทำไมจู่ๆก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นราวกับว่ามีพลังที่แข็งแกร่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ยังไม่ระเบิดออกมาศิษย์พี่ล่ะไปไหนของเขาแล้ว การสั่นสะเทือนเช่นนี้มีเพียงความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว ประมุขสวี น่าจะเป็นตาเท่าเหอฉางเสวียนกำลังใช้สมบัติโบราณที่ข้ามอบให้หลอมรวมเข้ากับอาณาเขตป้องกันหุบเขาไทเฉวียนของพวกเจ้า หรือว่าจะเป็นระฆังทองที่มีแรงอาฆาตซ่อนอยู่นั้น ถูกต้องตาเท่าจะรีบร้อนอะไรขนาดนี้ เดิมทีข้าคิดว่าเจ้าเพียงแค่จะทำการปลดผนึกสมบัติโบราณปลดปล่อยวิญญาณของอุปกรณ์ออกมาเท่านั้นถึงเวลานั้นก็จะทำการเชิญผู้โสลึกลับท่านนั้นออกมาทำการเก็บกวาดอย่างเลี่ยงไม่ได้ใครจะไปนึกกันล่ะว่าเจ้าจะบุ่มบามถึงเพียงนี้ หากอาณาเขตป้องกันหุบเขารับแรงกดดันจากสมบัติโบราณไม่ไหวและทลายลงแล้วล่ะก็ รีบดูที่ตำหนักไทเฉวียนนั่นสินี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน แย่แล้ว สถานการณ์เลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้นแล้ว เป็นคลื่นพลังที่รุนแรงมาก เร็วเข้ารีบป้องกันลูกศิษย์ทั้งหลาย หนอ เฮ้ยเฮ้ย ด้านนอกตำหนักประมุขไทเฉวียน ไม่ได้การละพลังเหล่านี้มันแข็งแกร่งมากเกรงว่าข้าจะป้องกันต่อไปไม่ไหวแล้ว ช้าก่อนนั่นมันอะไรกัน สวีจือเทียน เจ้าจะทำให้ข้า กลายเป็นผู้ทำความผิดอันใหญ่หลวงงั้นเหรอ อ่ะฮะ ฮะ ท่านอาจารย์ ศิษย์พี่ประมุข แท้จริงแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันนะ ระฆังทองแดงนั่น ไม่ใช่สมบัติโบราณอะไรทั้งนั้น แต่เป็นอุปกรณ์เซียนปลอมที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่เท่านั้น หลังจากที่ข้าปลดผนึกมันออกมาถึงได้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเช่นนี้ เสียดายที่มันสายเกินไปแล้ว เฮ้ย สหายเหอในเมื่อต้นตอทั้งหมดของเรื่องนี้มาจากข้าผู้เราชาวดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจอชิงจะไม่ยอมดูอยู่เฉยๆอย่างแน่นอน เฮ้ย เราดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจอชิงทุกคนจงฟัง ตั้งทัพดาบเจอชิงจี้ รับทราบ หอ เราดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเชาเวียนทุกคนจงฟัง ตั้งทัพล่างมังกรไทเชาเวียน รับทราบรับทราบ ผนึก เรามดตัวน้อยจะทำอะไรก็เปล่าประโยชน์ทั้งนั้น อะไรกัน
อะไรนะ
<laughs> ห้าพันปีแล้วสินะ ในที่สุดข้าก็ถูกปลดปล่อยออกมาได้สักที เฮ้ย ทำไมถึงได้กลายเป็นเช่นนี้ หรือว่าวันนี้จะเป็นวันที่ไทเชาเวียนของข้าจะล่มสลายจริงๆ ขอข้าลองหน่อยว่าพวกเจ้ามีความสามารถเพียงใด อย่ายอมแพ้ ลองท่านี้หน่อยเป็นไง เฮ้ย ตายไปซะไอ้พวกหนอนแมลงทั้งหลาย เย้ยย่า <laughs> พวกเจ้ามันกระจอกเสียจริง การโจมตีเพียงครั้งเดียวของข้าก็ยังรับไหวไม่ไหวยอมเป็นอาหารของข้าซะดีๆเถอะเฮ้ย เราไทเชาเวียนทุกคนจงฟัง รีบพาเราลูกศิษย์ที่มีระดับต่ำกว่าขั้นรวมวิถีและคนของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจอชิงทุกคนออกไปจากที่นี่ซะ ศิษย์พี่ประมุขท่านคิดจะ ข้าจะใช้การฝึกฝนตลอดทั้งชีวิต สลายไปพร้อมๆกับเจ้านั้น นี่เจ้าคิดจะยอมตายเพื่อเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมงั้นเหรอ <laughs> แค่เจ้าน่ะหรือคิดจะกันข้าไว้เพียงผู้เดียว สวีจือเทียนเราลูกศิษย์ไทเชาเวียนฝากเจ้าด้วย นี่คือทางไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจอทิงถูกท่านไปหลบภัยชั่วคราวที่นั่นก่อน เฮ้ยรีบไปรีบไปรีบไปแล้ว ไม่ให้หนีไปได้แม้แต่ผู้เดียวหรอก ท่านอาจารย์ท่านประมุข รีบไปซะ เอ๋ ฮะ ฮะ นั่น นั่นมัน ภาพทิวทัศน์ไทเฉวียน ภาพทิวทัศน์ไทเฉวียน เป็นผู้โสเย เป็นผู้โสเย เป็นผู้โสเยอย่างแน่นอน ไม่ผิดนะฮะ จะต้องเป็นผู้โสเย รับรู้ได้ว่าไทเฉวียนกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงทำการช่วยเหลือผ่านภาพวาดอย่างแน่นอน เอ๊ะ เรื่องนี้มันอะไรกันนะ ผู้โสเย่คือใคร ผู้โสเย่ หรือว่าจะเป็นปรมาจารย์เย่ที่อยู่หมู่บ้านเสี่ยวฉือท่านนั้น <laughs> เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้ไม่มีผิด เขาไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน น้อย เป็นแค่ภาพกระจอกกระจอกคิดจะขวางทางข้างั้นหรือ งี้ เรือนของเย่ฉางชิง เหอ โหนวกหูชะมัด หยุด เดี๋ยวนี้ นี่นี่มันอะไรกัน หยุด แย่แล้ว เฮ้อ เดี๋ยวนี้ อะไรกัน